คูณสิบสองไปเลยสิคะจุกจุกอู้หูดอกนี้ปังมากแม่ โอ้โห combo รัวๆค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะ ฟังหมวยนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องอมวยช่วยเบ็ดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องมวยและเกม Lucky Neko สุดปังพลังเหมียวอีกเช่นเคยค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะคะ ก็มาดูหน้า Playtable กติกาเกมและสัญลักษณ์ต่างๆ ในเกมหน้านี้ก่อนได้เลยถ้าไม่ทันก็หยุดดูตรงนี้ก่อนได้นะคะ ไปกันค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ จะขอ bet เริ่มต้นสวยๆเลยค่ะ สองร้อย กลมๆ แล้วก็ turbo spin เหมือนเดิมค่ะ อ่ะไปกันเลยค่ะ มารอลุ้นกันได้เลย ว่าวันนี้น้องหมวยจะพาเพื่อนๆแตกแบบปังปุริเย่แค่ไหน โอ้โห โอ้โห ทุกคน combo จุกๆไปเลยจ้า โอ้โห ยาวไปค่ะ ยาวไป อือหือหมดหรือยัง หมดหรือยัง โอ้โห ไปให้สุดแล้วหยุดที่ mega win หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบจ้าพี่จ๋า อือหือ spin ต่อไม่รอแล้วค่ะ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห น้องเหมียวต้องเข้าแล้วนะคะ เออ คูณสองไปสิคะ จุกๆค่ะ อือหือ combo รัวๆค่ะ ต่อมาค่ะ ยาวไปค่ะ โอ้โห ไปค่ะ อีกหรือเปล่า อือหือ big win เล็กๆ อีกหนึ่งกลุ่มเจ็ดร้อยยี่สิบน่ารัก ไปค่ะ โอ้โห ทุกคน คูณหกจ้า จุกๆ ไปเลยค่ะทุกคน oh my god รอบนี้นะคะ super mega win ไปเลย สามพันสี่ร้อยแปดสิบ สวยๆ จ้าพี่จ้าไปค่ะ คูณสองค่ะ คูณสองค่ะ อือหือมาแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะทุกคนอู้หูไปค่ะ spin ต่อไปเลยยาวๆค่ะทุกคน เออ ทุกคน combo K คูณสองดอกนี้อู้หูจุกๆ ฟาดไปอีกหนึ่ง big win ค่ะทุกคน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ super mega win อู้หูจุกๆ เพิ่ม bet ไปเลยค่ะ เพิ่มอีก แปดสิบ เป็น สองร้อยแปดสิบ ไปค่ะ spin ต่อไม่รอแล้วจ้า โอ้โห โอ้โห มาค่ะ ทุกคนต้องเข้าแล้วนะคะ จังหวะนี้ อือหือ อือหือ ยังไงคะ ยังไงคะ ต้องมาแล้วนะ โอ้โห แอบเสียดายนะคะทุกคน โอ้โห คูณสองมาแล้วค่ะ จังหวะนี้ อือหือ จังหวะดีมากแม่ ยาวไปเลยค่ะ ยาวไปค่ะ โอ้โห โอ้โห แอบเสียดายค่ะทุกคน combo มาน้อยไปนิด เออ มาน้อยแต่มานะนะคะ เออ ก็ถือว่าได้อยู่ big win อีกหนึ่งกลุ่มสวยๆจ้า หนึ่งพันกับแปด เออ ไปค่ะ ไปค่ะ อือหือ อือหือ ต้องมาแล้วค่ะ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห อือหือ มาหรือยัง มาหรือยัง โอ้โห ไปค่ะ โอ้โห ทุกคน เข้า free game แบบงงๆจ้ เออ ไปสิคะสิบ free spin ยั่วๆไปเลยจ้า สตาร์ทไปเลยสิคะจะรออะไรมาค่ะมาค่ะทุกคนเออ น้องเหมียวมาอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นคูณสี่แล้วนะคะ ทุกคนไปค่ะกับอีกเจ็ดรอบที่เหลือ แจกตัวคูณไปรัวๆเลยค่ะ คูณหกแล้วค่ะ จังหวะนี้โอ้โหทุกคนปาไปคูณสิบอีกห้ารอบ combo อือหือนึกว่าจะไม่มานะคะ ทุกคนคูณสิบสองไปเลยสิคะจุกๆอู้หูดอกนี้ปังมากแม่ โอ้โห combo รัวๆค่ะ ยาวไปค่ะคูณสิบหกแล้วค่ะทุกคน oh my god oh my god คูณสิบแปดจุกจุกจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ นี่หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองดอกเดียวคือจุกมากแม่ อีกสี่รอบค่ะทุกคนยังไงคะยังไง เออ คูณสิบแปดยั่วยั่วไปเลยจ้าโอ้โห big win อีกแล้วค่ะทุกคน สองพันสิบหก super mega win แบบกรุบกรุบกับอีกสองรอบค่ะ โอ้โหทุกคนคูณยี่สิบสองไปเลยสิคะ นี่หนึ่ง big win เล็กๆ อีกหนึ่งรอบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ไปค่ะไปค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะทุกคนอู้หูอู้หู big win ไม่พักเลยจ้า ยาวไปค่ะทุกคนคูณยี่สิบสี่แล้วจ้าโอ้โห ดอกนี้คือปังมากแม่ ไปให้สุดแล้วอยู่ที่ super mega win ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ last spin ของเราอือหือบอกได้คำเดียววันนี้คือจึ้งมากจ้า total win หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่ oh my god สุดจัดจริงๆอะทุกคน ปังขนาดนี้ก็หยุดเล่นสิคะจะรออะไร อืสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้อยู่ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอมวยช่วยเบ็ดไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันว่าคลิปหน้าน้องหมวยจะพาเพื่อนๆเบ็ดแบบปังปุริเย่ขนาดไหน ห้ามพลาดนะคะทุกคนสำหรับวันนี้น้องหมวยต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ